สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตหรือว่าอัปเกรด Wordpress นะครับ ว่าทำไมมันถึงเจ๊งได้นะครับ แล้วเราควรจะอัปเดต Wordpress อย่างไรให้ไม่เจ๊งนะครับ ทีนี้เวลาเราเข้าระบบหลังบ้านของ Wordpress เนี่ย เราจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีอัปเดต สิบหก อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ Wordpress อัปเดต แล้วกดเลยดีไหมนะครับผม ถ้าเรากดแบบทีเดียวรวดเดียวเลยเนี่ย อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเราอย่าเป็นส่วนน้อยแล้วกัน เราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ทีนี้เราควรจะดูอะไรบ้างนะครับ สาเหตุของการเจ๊งเนี่ยผมรวบรวมมาให้แล้ว มันมี สาม ข้อหลักๆ ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือการที่เราทิ้งระยะไว้นานเกินไปนะครับ อย่างเช่นเราไม่ได้อัปเดตเลยมาเป็นปีแบบนี้เรียกว่านานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดือนละครั้งแบบนี้ไม่นานนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าให้มันเกิน สาม เดือนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ไปเร็วมาก ขนาดโทรศัพท์มือถือของเรา Android หรือ iOS ก็อัปเดตกันอยู่บ่อยๆนะครับ ซอฟต์แวร์ นี่ยังไม่พูดถึง โอ เอส นะที่มากันเป็นทุกเดือนเนี่ยนะครับ ทีนี้แล้วเราจะทำอย่างไรดี ถ้าเกิดว่าเราทิ้งระยะไว้นาน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับว่าเว็บโฮสติ้งที่เราใช้อยู่เนี่ย พี เอช พี รองรับ Wordpress เวอร์ชันใหม่หรือเปล่านะครับ ซึ่งเราเช็คได้ตรงนี้ครับ เราไปที่ Tools แล้วก็ Site Health ตรงนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งที จากนั้นนะครับเลื่อนลงมา เราก็จะเห็นว่ามันมี recommended improvement ตรงนี้ เราลองมาดูตรงคำว่า pass test ดูครับ แต่ถ้าใครไม่ pass ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดู พอดีว่าของผมเนี่ย pass test เพราะว่า พี เอช พี ของผมเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์จุดสองแปด นะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบัน พี เอช พี ไปถึงเวอร์ชัน แปดจุดสาม แล้ว แต่ว่าเรา recommend กันอยู่ที่เวอร์ชัน แปดจุดสอง อยู่นะครับ เพราะว่า แปดจุดสาม อาจจะใหม่เกินไป ปลั๊กอินบางตัวอาจจะทำงานไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า พี เอช พี ของเราเนี่ย support Wordpress เวอร์ชันใหม่ เราก็อาจจะเริ่มทยอยอัปเกรดนะครับ แต่ว่าให้เราเนี่ยเริ่มจากการอัปเกรดพวกปลั๊กอินก่อนนะครับ แล้วก็ธีม แล้วค่อยมาตัว Wordpress หลักนะครับ จะได้ปลอดภัย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้คือสาเหตุประการแรกนะ เวลาที่เราอัปเดตแล้วมันเจ๊งเนี่ย มันเป็นเพราะว่า เจ้า พี เอช พี บน host เนี่ยมันอาจจะไม่ support Wordpress เวอร์ชันใหม่ก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เจ๊งได้ก็คือการที่เราเนี่ยไปอัปเกรดระบบโดยที่สมมุติว่าเรามีติดตั้งอย่างปลั๊กอินแบบนี้ Elementor กับ Essential Add-on นะครับ พอเราอัปเกรดแล้วนะครับ แล้วเราไม่ได้อัปเกรดตัวเพื่อนมันไปด้วยเนี่ย หรือว่าเพื่อนมันเราอาจจะไปซื้อมา แล้วก็ลืมใส่ license ทำให้อัปเกรดไม่ได้อย่างนี้นะครับ พอเราอัปเกรด Elementor ไปเพื่อนมันที่ติดตามมันไปด้วยทุกที่เนี่ย มันทำงานไม่ได้ใน Elementor เวอร์ชันใหม่ ก็อาจจะเจ๊งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวอร์ชันเหล่านี้เราต้องคอยดูด้วยให้มันอัปเกรดไปคู่กันนะครับ อ่า อันนี้เวลาที่เราปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปเนี่ย ก็จะมี อัตราการความเสี่ยงแบบนี้นะครับ ทีนี้สาเหตุที่สองครับที่มันเจ๊งเนี่ยเพราะว่าเราไปอัปเกรดแบบ one shot update นะครับก็คือการอัปเดตทีเดียวนะทีเดียวทั้งระบบเลยมันก็เจ๊งได้นะครับผมโดยที่เราไปกดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปที่ dashboard แล้วก็อัปเดตตรงนี้ หรือบางคนอาจจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดู คำว่า one shot update นะครับ อันนี้เสี่ยงมากเลยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าในขณะที่เราเนี่ยเลื่อนลงมาอย่างนี้ แล้วเราติ๊กไปทั้งหมดนะครับอ่าบางคนอาจจะเคยทำนะแบบนี้ แล้วเรากดอัปเดตปลั๊กอินเลยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Wordpress เนี่ยจะคอยดาวน์โหลดแล้วทยอยอัปเดตปลั๊กอินทุกอันเลยครับ อ่าซึ่งมันมีจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ แล้วเว็บโฮสติ้งหรือว่า Network Gateway ของบางที่หรือว่าบาง host นะครับเขาจำกัดเวลาไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปเนี่ย มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ว่า time out หรือว่าหมดเวลานั่นเองนะครับ พอหมดเวลาแล้วมันอัปเกรดไปกลางคัน ทีนี้แหละครับ อาจจะทำให้เราสุ่มเสี่ยงที่จะเจ๊งได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาอัปเดตนะครับ เราจะไม่ใช้หน้านี้เลยนะครับ หน้านี้เนี่ยเราอัปเดตอย่างเดียวคือ Wordpress เท่านั้นนะครับผมตรงนี้อ่าแต่ว่าเวลาที่เราอัปเดตเนี่ยเราจะไปที่หน้าของมันนะครับ ก็คืออัปเดตปลั๊กอินก็ไปที่หน้าปลั๊กอินหรือจะอัปเดตธีมเนี่ยก็ไปหน้าธีมแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดหน้าธีมให้ดูก่อนละกันนะครับธีมตรงนี้เราก็กดอัปเดตแถวๆนี้ได้นะครับ แบบนี้อ่าทีนี้ไปที่หน้าปลั๊กอินบ้างนะครับ เราไปที่ installed plugin ตรงนี้ ที่หน้าปลั๊กอินนะครับ เวลาเราเข้าไปดูมันก็จะมีแถบสีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็กดอัปเดตตรงนี้ได้นะครับ ทีละตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำดูนะครับ ทีนี้สาเหตุอีกประการหนึ่งที่จะทำให้มันเจ๊งคืออะไรนะครับ Zero Day นะครับผม Zero Day เนี่ยย่อมาจากการที่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันออกมาใหม่ๆ แล้วเราอัปเดตเลยนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้นะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยเวลามันออกมาใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับอ่าจำไว้เลยนะครับว่าเวอร์ชันอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยศูนย์เนี่ยเรามักจะเรียกว่า zero day นะครับ ซึ่งไม่ค่อยปลอดภัยนะ อย่างเช่นไอ้แบบเนี้ยนะครับอ่า หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ เนี่ย เพราะว่าเขาออกมาเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ มันอาจจะมีบั๊กหรือมีอะไรก็ได้ หรือมีช่องโหว่ทาง Security ต่างๆ เขาเลยต้องออกเวอร์ชั่นที่เป็น patch มานะครับ ที่เป็นจุดด้านหลังคือจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ เวลาที่เราดูในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนนะ ซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีเวอร์ชัน x จุด y จุด z นะครับ x เนี่ยคือ major นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ส่วน y เนี่ยก็คือ minor นะครับ ก็คือการเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆนะครับอ่าส่วน z เนี่ยก็คือพวก security นะครับ หรือว่า bug fix ต่างๆ พวกนี้นะครับก็คือการที่อัปเดตมาแล้วปิดช่องโหว่ต่างๆ หรือปิดบั๊กต่างๆ นั่นเองนะครับ เวลาที่เราอัปเดตนะครับ สมมติว่ามันไปเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ไปเป็น หนึ่ หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์ แบบนี้นะครับ เราเรียกว่า minor change update ครับ ซึ่งมันลงท้ายด้วยศูนย์เราก็ยังไม่อัปเดตนะครับ ผมก็จะปล่อยมันไว้ก่อน จนกว่ามันจะออกเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง แบบนี้มา ในทำนองเดียวกันอ่าถ้าเกิดว่ามันออก หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง แล้วไปเป็น สองจุดศูนย์จุดศูนย์ แบบนี้นี่น่ากลัวเข้าไปใหญ่นะ ผมก็จะรอ สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รีบอัปเดตให้เป็น Zero Day นะครับ เราจะรอพวกเวอร์ชันจุดหนึ่งพวกนี้นะครับ คอยมันได้นะครับ อ่า ทีนี้ เราก็จะอัปเดตกันละนะครับ ทีนี้ก่อนอัปเดตนะครับ ทุกคนจะต้องทำการ backup ไว้ก่อนนะครับผม นี่ backup ผมใส่เครื่องหมายตกใจหลายอันเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะได้ย้อนกลับมาได้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอที่สอนเรื่อง backup เนี่ย ผมมีทำเอาไว้อยู่แล้วนะในช่อง YouTube นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผม backup ให้ดูอีกทีนะครับปลั๊กอินที่ผมใช้นะชื่อ UpDraft Plus นะครับ หรือถ้าใครมี All in One ก็สามารถ Export เก็บไว้ก่อนได้นะครับอ่าผมจะ UpDraft Plus หนึ่งทีแล้วกันนะครับผมกดเป็นนี้ Backup slash Restore อ่าผมก็จะคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการ Backup ก่อนในลักษณะนี้อ่าผมก็ Backup now Backup เพื่อเตรียมการนะครับสำหรับการอัปเดตนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมรอมันสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการ Backup เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีชุด Backup ของเราขึ้นมานะอยู่บริเวณนี้ อันนี้เราสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ที่เครื่องได้นะครับ เวลาที่มีปัญหาเราก็กดปุ่ม Restore ตรงนี้ได้เพื่อ Restore กลับไปนะครับอ่าทีนี้เราจะเข้าสู่การอัปเดตนะครับ ของผมเนี่ยมีอัปเดตทุกอย่างเลยทั้งธีม ทั้งปลั๊กอินแล้วก็ทั้ง Wordpress ด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากปลั๊กอินก่อนนะครับเราไปที่ปลั๊กอินแล้วก็ Install Plugin ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งที เราจะค่อยๆอัปเกรดทีละอันนะครับ โดยการดูว่ามัน zero day หรือเปล่า อันนี้ไม่ zero day แล้วก็กดอัปเดตได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราอัปเดตนะครับ ให้เรากดแค่ทีละหนึ่งอันเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไปกดหลายอันเนี่ย มันอาจจะเจ๊งรวมกันได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆกดไปอันนี้ มี สอง หลักนะครับ แต่ว่าใช้ได้นะ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง ไป แปดหก นะครับผม ปุ๊บ กดอัปเดต เราค่อยๆทยอยอัปเดตไปนะครับ แล้วตอนที่มันทยอยอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวผมให้ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือ มันจะมีปลั๊กอินที่ยิ่งใหญ่อยู่นะ <laughs> ก็คือ Elementor นะ ตัวนี้ Elementor นะครับ ดูดีนะครับ มันอัปเดตอันนี้ไม่ใช่ Zero Day ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันมีเพื่อนของมันด้วยนะ Essential Add-on ตรงนี้นะครับ ต้องอัปเดตตามๆกันไปด้วยนะครับอ่าสองตัวนี้เนี่ยคู่กันเลยนะครับ แล้วก็จะมีพระเอกอีกนะอ่าลองดูซิมีใครบ้างนะ อย่างเช่นพวก Security Plugin ก็ต้องระวังนะครับผมเนี่ย Loginizer ที่ผมใช้อยู่ก็ไม่ใช่ Zero Day อัปเดตได้ ตัว Solid Security อันนี้ก็อัปเดตได้นะครับ พวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทยอยอัปเดตไปได้อ่าอันนี้เสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับเราก็อัปเดตได้เลย สอง จุดศูนย์จุดสี่แปด สองจุดศูนย์จุดหกเจ็ด อันนี้ใช้ได้นะครับ แต่ที่ผมจะระทึกทุกทีก็เจ้า Elementor นี่แหละครับ เพราะว่าเจ้า Elementor เนี่ยมันค่อนข้างจะกระทบทุกหน้าเลยนะ เราก็เลยต้องพิสูจน์ดูนะครับ ทีนี้เวลาอัปเดตพวกปลั๊กอินที่มีผลกับหน้าจอนะครับ อย่างเช่น Elementor เนี่ย พอเรากดอัปเดต now นะ เราก็ต้องอัปเดตเพื่อนๆมันด้วยอย่างที่บอกนะครับ และที่สำคัญคือเราต้องไป test หน้าเว็บก่อนด้วยนะครับ อย่างปลั๊กอินตัวเนี้ย All in One Migration กับ Anti Spam เนี่ยมันไม่มีผลกับหน้าจอนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไป refresh หรือว่าไป test หน้าจอดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัปเดตเจ้า Elementor เนี่ย อันนี้มันมีผลต่อหน้าจอละ เราต้องไป refresh หน้าจอดูด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมมันมีเพื่อนก็ต้องอัปเดตเพื่อนมันไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมันตามไม่ทันแล้วทำงานไม่ได้นะครับ ทีเนี้ยหน้าจอของเราก็จะเพี้ยนแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรารอมันอัปเดตสักครู่นะครับอัปเดตเสร็จแล้วก็คลิกไปที่หน้าเว็บไซต์แบบนี้ ผมก็จะเปิดอีกแท็บหนึ่งไว้คู่กันนะครับ เพื่อทดสอบดูปุ๊บที่หน้าเว็บไซต์เรากด refresh หนึ่งทีอ่าโอเค มันยังใช้ได้นะ ก็ถือว่า ตรงนี้อัปเดตสำเร็จแล้วนะครับอลองดูนะครับผมปุ๊บทีนี้มันจะมีอีกอันนึงที่กระทบกับหน้าจอนะครับ อย่างเช่นพวกแบบฟอร์มพวกนี้อ่าก็คือ Fluent Form นะที่ผมใช้งานอยู่ มันไป ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับผมไป ห้าจุดสองจุดสอง อันนี้เป็น Security Fix ก็อัปเดตได้นะครับ พออัปเดตละ เดี๋ยวเราก็มาที่หน้าจอของเราทีนึง แล้วก็ลองเช็คดูว่ามันทำงานได้ปกติหรือเปล่า ถ้ามันทำงานได้ปกติ อันนั้นโอเคนะครับอ่าอัปเดตเรียบร้อยมากด refresh ดู ปึ๋งแบบนี้ปกติ แต่ที่สำคัญนะครับ เวลาเรา test หน้าจอเนี่ย เราอย่าลืมนะครับว่าระบบของเราเนี่ยมีการติดตั้ง Cache Plugin หรือเปล่า ถ้าติดตั้ง Cache Plugin ก็อย่าลืมเคลียร์ Cache ด้วยนะครับตรงนี้ ผมก็จะเคลียร์แล้วก็ refresh ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ refresh หน้าที่ใช้ Elementor ด้วยนะครับ ในลักษณะนี้อันนี้ทำงานปกติอยู่ใช้ได้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ Floating Button ตัวนี้ก็มีผลกับหน้าจอนะครับ มันคือ Chatty นั่นเองอันนี้เนี่ยเป็น Zero Day เห็นไหมครับ สามจุดสาม กับ สามจุดสองจุดสี่ ไป สามจุดสามจุดศูนย์ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คอยไว้ก่อนยังไม่อัปเดตนะครับ ทีนี้อัปเดตปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วอ่าเราก็ไปที่ธีมบ้างครับ Appearance Theme แล้วก็คลิกเข้าไปที่ธีมก็เหมือนกันนะครับอ่าแต่ถ้าว่าธีมไหนเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราลบออกได้นะครับ จะได้ไม่ต้องคอยมาอัปเดตมันนะครับ แต่ว่าขอให้เหลือธีมเริ่มต้นของ Wordpress ไว้หนึ่งธีม ซึ่งผมเหลือธีมล่าสุดเอาไว้นะครับ ก็จะอัปเดตได้เลยนะครับ ตรงนี้กดไปมันก็จะดาวน์โหลดตัวอัปเดตตัวธีมตัวนี้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ พออัปเดตเสร็จก็ลองมาอัปเดตอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ อ่าอันนี้เรียบร้อยนะครับ เราอัปเดตทั้งสองตัว ตอนที่อัปเดตธีมเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องไปทดสอบหน้าเว็บด้วยว่ามันเจ๊งหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะ หลังจากที่มันอัปเดตเสร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้ child theme นะครับ ซึ่งเป็น child theme ของตัวนี้ child theme ก็แปลว่าธีมลูกนะครับ ซึ่งเราทำเอาไว้เพื่อที่ว่าในอนาคตถ้าเรามีการใส่โค้ดต่างๆเข้าไปนะครับ ที่ child theme นะครับ เวลาที่เราอัปเดตธีมแม่ของมันเนี่ยหรือเทมเพลตแม่ของมัน ก็จะไม่โดนเจ้าตัวอัปเดตเนี่ยลงมาทับจนโค้ดเราหายไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะในการติดตั้งธีม แต่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปแล้วก็ติดตั้งได้เลย โดยที่ไม่ต้องมี child theme ก็ได้ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะแก้ไขโค้ดของธีมนั่นเองนะครับ เอออันนี้รู้สึกว่ามันจะอัปเดตนานผิดปกติไหมเนี่ย อ่าลองดูซิ รอมันสักครู่ดูซิว่ามันจะอัปเดตเสร็จหรือเปล่านะ ปรากฏว่ามันยังไม่เสร็จสักทีนะครับ นี่ผมรอนานมากแล้ว เอาวิธีการคือเราอย่าเพิ่งปิดหน้าจอนี้นะครับ ผมจะทำการเปิดอีกหน้าจอหนึ่งที่เมนูธีมเหมือนกันนะครับ เราคลิกขวาหนึ่งที แล้วกด Open Link in New Tab เพื่อเช็คดูว่า Wordpress เนี่ยมันอัปเดตอยู่หรือเปล่า ถ้ามันอัปเดตอยู่มันจะขึ้นว่า maintenance นะครับ เราก็มาดู อ้าว ไม่ได้อัปเดตนี่นา อ่าโอเค ผมก็จะย้อนกลับไปจอนี้ แล้วก็ปิดไปนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์นี้ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ลองทดสอบเปิดดูก่อน แต่ถ้าเปิดแล้วมัน maintenance อยู่แปลว่ามันอัปเดตอยู่นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาลอง try again กันเถอะ ลองอีกทีกด update now ตึง ตรงนี้ อ่า แล้วก็อาจจะรอสักครู่นะครับผม ตอนนี้นะครับ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับธีม อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองกดไปที่เมนู Appearance แล้วก็ธีมอีกทีหนึ่งนะ อ่า ลองกด leave ออกไปนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มี Pop up Elementor มา ทีนี้ละครับ เจ้า Wordpress หกจุดหกจุดสอง นะครับ อัปเดตเนี่ยเราก็อัปเดตได้เลยนะ แต่ถ้ามันเป็น หกจุดหกจุดศูนย์ แบบนี้ผมก็ไม่อัปเดตรอก่อน รอให้คนอื่นเขาเจอบั๊กไปก่อนนะ แล้วเราค่อยอัปเดตตาม อ่า เรากดอัปเดต now ตรงนี้ อ่า แต่ก่อนอื่นเมื่อกี้อัปเดตธีมนะครับ อย่าลืมไปเช็คดูด้วยนะครับผม ปึ๊บ อ่า โอเค ธีม heading footer อะไรปกตินะ แล้วก็กลับมานะครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ อัปเกรด Wordpress นะ and update version is available เวลาที่เราไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเช็คอัปเดตมาล่าสุดหรือเปล่า เราสามารถกดเช็ค again ตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตรงนี้มันก็จะบอกว่าเวลาที่เช็คล่าสุดกี่โมงนะครับ เรากดเช็คตรงนี้ได้เลยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อย่างเช่นผมกดให้ดูก็ได้นะ มันจะให้ระบบเนี่ยตามไปเช็คกับ Wordpress ว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็เห็นแล้วมันกดอัปเดตได้เลย อ่า ทีนี้เราลองดู มันก็มีปลั๊กอินอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็จะมี translation update ด้วย translation ก็คือตัวแปลภาษานะครับ ถ้าเกิดว่าปลั๊กอินตัวไหน support ภาษาไทยเนี่ย ก็จะมี translation ให้เราอัปเดตด้วยนะครับ อ่า ทีนี้กลับมาที่ Wordpress Update จะกดแล้วนะครับ กดหนึ่งทีปึ้ง มันไม่มีลูกศรหมุนๆนะ แต่มันจะหมุนๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะระทึกหน่อย เวลาที่ผมอัปเกรด Wordpress เนี่ย โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่ข้อมูลเยอะๆนะครับ หรือว่ามีปลั๊กอินเยอะ หรือว่ามี WooCommerce เนี่ย เราต้องระวังมากๆนะครับ เราคอยอัปเดตระบบเนี่ย ตอนที่ ระบบนะครับ มีการใช้งานน้อยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงกลางคืน หรือว่าช่วงเช้าๆเลยนะครับ แบบนี้เอาเผื่อเวลาให้เราแก้ไขทันด้วยนะครับ ในกรณีที่มีอะไรผิดพลาด ทีนี้ WordPress อัปเดตมาแล้วครับ หกจุดหกจุดสอง แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ บางเว็บโฮสติ้งเนี่ย เขาจะให้เราอัปเกรด WordPress เนี่ยอัตโนมัติอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ อันนั้นต้องระวังเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า พอมันอัปเกรดอัตโนมัติทุกเดือนเนี่ย แต่เราไม่มาอัปเดตปลั๊กอินตามนะครับ มันก็อาจจะเกิดอาการเข้ากันไม่ได้นะ แล้วเว็บเราก็เจ๊งได้นั่นเองนะครับ อันนี้อัปเดต WordPress เสร็จละ แน่นอนอัปเดต WordPress เสร็จเราก็ต้องมา test หน้าเว็บนะว่ามันเป็นยังไงหรือเปล่านะครับ โอเค กด refresh สองสาม ทีแล้วดูไปทีละหน้านะครับอ่าถ้าเกิดว่ามันโอเคละ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ละ ก็เป็นอันว่าอัปเดตของเราเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับอ่าทดสอบอีกทีอย่าลืมเคลียร์ cache ด้วยนะครับตรงนี้อ่าแล้วก็ทดสอบดู แต่ว่าบางคนอาจจะเป็น cache ยี่ห้ออื่นนะครับ หาปุ่ม delete cache แล้วก็เคลียร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งนะอ่าทีนี้ เจ้า WordPress ของเราก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนอัปเดตทุกครั้งผมเน้นย้ำเลยนะว่าเราต้อง backup ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ backup ไว้ก่อนเนี่ย เกิดอัปเดตขึ้นมาแล้วมัน fail หรือมันเจ๊งขึ้นมานะครับ เราก็จะไม่มีตัวสำรองข้อมูลที่จะกู้มันกลับมาได้นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยก่อนอัปเกรด backup ก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดทีละปลั๊กอินทีละธีมนะครับผมอย่าไปอัปเดตตูมเดียว ไม่งั้นเนี่ย WordPress ของเราอาจจะเจ๊งหรือว่าอาจจะพังได้นะครับ แล้วสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ท่านใดนะครับมีคำถามก็สามารถสอบถามได้เลยที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราเอาไว้ เพื่อติดตามรับชมวิดีโอดีๆ ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ